สารคดีท่องเที่ยว เขตพื้นที่ห้ามล่าสัตว์ป่าหนองบงคาย หรือทะเลสาบเชียงแสน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวไพลินสำราญดีพร้อมคณะ วันนี้ดิฉันจะมาถ่ายทำสารคดีนะคะ ที่ที่เรามาถ่ายทำสารคดีวันนี้ก็คือ เขตพื้นที่ห้ามล่าสัตว์ป่าหนองบงคายนะคะ หนองบงคายเป็นทะเลสาบอีกที่หนึ่งของเชียงแสนนะคะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ ค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นพื้นที่แสดงที่ ที่ตั้งอาณาเขตของเขตพื้นที่ห้ามล่าสัตว์ป่าหนองบงคายนะคะ หนองบงคายยังมีสถานที่ที่น่าสนใจ แล้วก็ยังมีวิวสวยๆให้พวกเราได้ชมได้ถ่ายรูปกันนะคะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
อ่าตอนนี้นะครับเราก็จะมา ศึกษาใน บริเวณพื้นที่เขตห้ามล่าสัตว์หนองบงคายนะครับ ว่าแต่ละที่มี อะไรบ้างนะครับ เชิญตามมาได้เลยครับผม
อ่าขณะนี้เราก็ได้ถึงสะพานไม้ไผ่ครับ เป็นจุดที่สามารถถ่ายภาพ เป็นจุดที่ชมวิวได้นะครับ เชิญตามนี้ได้นะครับ
นี่นะคะก็เป็นจุดที่เราจะมาชมวิว นะคะ ข้างหลังเนี่ยค่ะ เราสามารถนั่งเรือมาชมวิวถ่ายรูปอะไรก็ได้นะคะ เนี่ยนะคะ ก็ถ้าถ่ายออกมาก็จะสวยมากเลยค่ะ
ใช่วิวสวยมากเลยวันนี้
ใช่นะคะ ถ้าเรามาถ่ายตอนเช้าก็จะสวยกว่านี้ค่ะ หรือไม่ก็มาตอนเอ่อพระอาทิตย์จะตกเย็นนะคะ ก็จะสวยมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เชิญเชิญดูได้เลยนะคะ ก็จะเป็นจุดที่สวยมากเลยนะคะ สวยมากๆด้วยค่ะ
เอาตอนนี้นะครับเราก็จะไปจุดต่อไปนะครับ นั่นก็คือจุดกลางเต็นท์ครับ เชิญมาได้เลย
เชิญมาได้ครับ
อ่า นี่ก็เป็นที่ลานกางเต็นท์นะครับ เอ่อ ก็สำหรับคนที่มาดูนกอะไรพวกนี้ คนที่มาดูนกนี่ก็จะมาสามารถนอนกางเต็นท์ที่นี่ได้นะครับ
นะครับ ในนี้เราก็ได้มาถึง จุด สำนักงานออฟฟิศหรือออฟฟิศนะครับ
เป็นสถานที่สำหรับ ข้าราชการที่มาทำงานดูแลในพื้นที่บริเวณนี้นะครับ บริเวณ เขตพื้นที่ห้ามล่าสัตว์ป่า นะครับ
และนี่ก็เป็นพื้นที่บางส่วนของหนองบงคายนะครับ ต่อไปเราจะสอบถามข้อมูลจากเจ้าหน้าที่กันนะครับ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาสัมภาษณ์เจ้าหน้าที่ที่อยู่ในที่หนองบงคายนะคะ
นะครับก็ ชื่อ โควิดคำปวนนะครับ เป็นเจ้าที่ที่ดูแลและก็คอยให้ข้อมูลแก่นักเรียนนักศึกษาที่เข้ามาศึกษา ในพื้นที่ของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองบงคายนะครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสดีอย่างยิ่งนะครับ ที่น้องๆ ทุก ทุกคนที่เข้ามา ถามเกี่ยวกับข้อมูลของหนองบงคายนะครับ ก่อนอื่นผมก็ จะเล่าถึงความเป็นมาของหนองบงคายก่อนนะครับ ว่าประวัติความเป็นมาเป็นอย่างไรนะครับ ก็เดิมเป็นหนองน้ำ <coughs> ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ หนองบงคาย ต่อมาก็ มีการทางราชการก็เลยอนุรักษ์พื้นที่แห่งนี้ไว้ เพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้ของนักเรียนนักศึกษาที่มาศึกษาในพื้นที่เกี่ยวกับด้านระบบนิเวศนะครับ หนองบงคายมีพื้นที่ทั้งหมด สองพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด ไร่นะครับ ได้ประกาศเป็นเขตห้ามล่าเมื่อวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ตาม ระเบียบ หรือเขาเรียกว่าพรบนะครับ คุ้มครอง สัตว์ป่าและพันธุ์พืช เกี่ยวกับสัตว์ป่านะครับ เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าชนิดต่างๆโดยเฉพาะนกเป็ดน้ำ ที่อพยพมาในช่วงฤดูหนาวนะครับ ในพื้นที่ของเราก็จะเป็นพวกนก ส่วนมากนะครับ <coughs> มีนกที่เราจะ จัดเป็นแบ่งออกเป็นสองประเภทคือนกอพยพและนกประจำถิ่น นกประจำถิ่นมีทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าชนิดนะครับ ส่วนนกอพยพ ที่อพยพหนีหนาวมาจากทางจีนไซบีเรีย ที่มีอากาศหนาวนะครับ <coughs> จะจะมีทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบ สามสิบเจ็ดชนิดนะครับที่ ที่เราได้สำรวจมาตั้งแต่ปีสามเก้า นะครับ
ต่อมาเป็นเรื่องราวของตำนานปลาไหลเผือกที่เกี่ยวกับหนองบงคาย
ไม่ทราบว่าคุณลุงพอจะรู้เรื่องเกี่ยวกับตำนานเวียงหนองล่มที่เกี่ยวกับทะเลสาบเชียงแสนไหมครับ
ครับก็สำหรับเกี่ยวกับตำนาน เวียงหนองล่มเลยนะครับมันเป็นเรื่องที่เราเล่ากันมาสู่กันฟังนะครับ เพราะว่าความเป็นจริงแล้วพื้นที่ของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองบงคาย ตรงนี้นะครับ มันจะอยู่ห่างจาก เวียงหนอง ลมหนองล่มที่ คนเข้าใจกันนะครับความจริงแล้วมันอยู่ในพื้นที่ของตำบล เทศบาลตำบลจันจ้วนะครับแต่ของหนองบงคายนี่ก็ เชื่อมกันเป็นบางส่วนนะครับในอดีต ก็ในพื้นที่ของเราก็ยังมีร่องรอย เอ่อเกี่ยวกับวัดกับโบราณสถานที่มัน จมลงไปในในพื้นดินนะครับในดินที่ว่าเวียงล่มนะครับ แต่ในอดีตนี่มันมีใน ยุคนั้นเขาคือเขาเรียกว่ายุค เวียงโยนก นาคนครนะครับเราก็อาณาจักรเงินยางอะไรพวกนี้นะครับ แต่มันเป็นเรื่องเล่ามาเราไม่สามารถจะเอามาเป็น หลักฐานยืนยันได้ เป็นการเล่าเป็นตำนานนะครับแต่เราก็เล่าสู่กันฟังได้เพื่อ ไปเก็บไปศึกษาในด้านพื้นที่ของในของพื้นที่นะครับ อย่างเช่น ในยุคเมืองโยนกนี่ก็มีคนกล่าวว่า มีชาวบ้านในเมืองโยนกเนี่ยไปหาปลา ได้ปลาไหล ตัวใหญ่นะครับ คือเขาเรียกว่าปลาไหลเผือก ถ้าชาวภาษาชาวบ้านเราเรียกปลาเยียนนะปลาเยียน เผือกที่มันตัวใหญ่ ตัวขนาดต้นต้นตาลนะครับ ยาวประมาณเจ็ดวา นะครับ แล้วชาวบ้านที่มาใส่เวียงโยนกนี้ก็ได้เอามา ทำการ ลากมานะครับ โดยใช้เชือกลากมา เพื่อเอา เอาเลี้ยงในคนในเมืองในในวันนั้นนะครับ ตรงกับวันตอนนั้นมันยังไม่ไม่เป็นพศ แบบนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็น ตัวเป็นนักนับเป็นนักษัตรนะครับ ก็ประมาณ สองพันเอ่อไม่ไม่สองพันก็ก็คือสี่สี่ร้อยกว่าปี ในในตอนนั้นเขาเรียกว่าสี่ร้อย เอ่อสี่ร้อยหกสิบสี่หรือประมาณนี้นะครับ เราก็จำไม่ได้เพราะว่าเคยศึกษาอยู่นะครับ แล้วก็มีการเอาปลามาชำแหละ เลี้ยงให้ชาวเมืองกินในคืนนั้นในวันเย็นวันนั้นนะครับ แล้วก็ยังแม่ม่ายยังไม่ได้กิน เพราะว่าไม่มีคนไปหานะครับ ก็เพราะว่า เขาเลยไม่ได้กินแม่ม่ายนะครับ ก็ชาวเมืองกิน พอกินเสร็จแล้วในในคืนวันนั้นนะครับ ก็มี มีเกิด เสียงแผ่นดินไหวนะครับเขาเรียกว่าแผ่นดินไหว แล้วชาวบ้านก็ ในชาวล้านนาเราก็เรียกว่า แผ่นดิน เอ่อเกิดสนั่นสะเทือน นะครับ เอ่อก็ ประมาณสามครั้งนะครับ ตอนหัวค่ำหนึ่งครั้งหนึ่งนะครับ ก็พอพอรู้สึก พอดึกๆแล้วก็ ประมาณ เอ่อใกล้ใกล้เที่ยงคืนนี้ครับ ก็จะดังอีกครั้งหนึ่ง เสียงก็ดังรุนแรงพอสมควรนะฮะแล้วต่อมาก็ เอ่อใกล้ใกล้สว่างก็จะจะสนั่น ดัง แรงมากเลยนะครับ พอดีอ่ามีแม่ม่ายนั้นก็ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ามัน เขาไม่ได้กินเกี่ยวกับปลาไหลเผือก เขาก็เลย ตื่นเช้ามาก็มี น้ำท่วม หมดรอบบ้านของแม่ม่ายนะน้ำท่วมหมดเลย
โอเคค่ะ และนี่นะคะเป็นประวัติทั้งหมดของหนองบงคายของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
อ่าครับ และนี่ก็คือตำนานของหนองบงคาย หรือทะเลสาบเชียงแสนนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องเล่าที่สืบต่อกันมานะครับ ไม่มีหลักฐานอ้างอิงนะครับ อ่าต่อไปเชิญดูรูปสวยๆได้เลย
ทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆของหนองบงคายนะคะ ถ้าใครอยาก ถ้าใครอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถมาหาข้อมูลมาศึกษาข้อมูลเองได้ที่หนองบงคายนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ขอจบสารคดีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ